มุมแย้ง สวัสดีค่ะน้องๆ เอ๊ะ นั่นโจ๊กมากับใครน่ะ เข้าร้านอาหารญี่ปุ่นกันไปซะแล้ว เราตามพวกเขาเข้าไปกันดีกว่า
วันนี้มีการบ้านอะไรหรือเปล่าโจ๊ก
มีการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เรื่องมุมแย้งครับ
มีอะไรให้พี่ช่วยไหม ไหนๆก็รออาหารกันอยู่
ขอบคุณครับพี่ วันนี้คุณครูสอนเรื่องมุมแย้งที่เกิดจากเส้นขนานครับ แต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ
เอ แล้วโจ๊กรู้หรือเปล่าว่าเส้นขนานคืออะไร
รู้ครับ เส้นขนานก็คือเส้นตรงสองเส้นที่มีระยะห่างเท่ากันเสมอ เราสามารถวัดระยะห่างได้จากเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นขนานครับ
ถูกต้องจ้า แต่ความจริงแล้วเส้นขนานจะเป็นเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงก็ได้นะ โจ๊กดูรูปที่หนึ่งนะ เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี และรูปที่สองส่วนของเส้นตรง พี จี ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส
แล้วถ้ามีเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งลากตัดเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่งไม่ว่าจะขนานกันหรือไม่ขนานกันเราก็จะเรียกเส้นที่ลากมาตัดนั้นว่าเส้นตัด จากรูปที่หนึ่งโจ๊กคิดว่าเส้นใดคือเส้นตัด เส้นตรง ซี เอฟ ใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วรูปที่สองล่ะเส้นใดคือเส้นตัด เส้นตรง พี คิว ครับ ใช่แล้วล่ะโจ๊กเห็นไหมว่าเส้นตัด ซี เอฟ ลากผ่านเส้นขนาน เอ อี และ บี ดี ในขณะที่เส้นตัด พี คิว ลากผ่านเส้นตรง วาย เอ็กซ์ และเส้นตรง เค แซด ซึ่งไม่ใช่เส้นขนานนั่นก็แสดงว่าเส้นตัดจะลากผ่านเส้นขนานหรือไม่ขนานก็ได้จ้า คราวนี้มาดูรูปนี้นะโจ๊กจะเห็นว่าเมื่อลากเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงตัดกับเส้นขนานคู่หนึ่งแล้วจะเกิดเป็นจุดตัดขึ้นสองจุดแบบนี้ ซึ่งทำให้เกิดเป็นมุมขึ้นแปดมุมและเกิดเป็นมุมแย้งขึ้นนั่นเองนะโจ๊ก จากภาพนี้มุมใดเป็นมุมแย้งกัน มุมเอไม่รู้อะครับ มุมสามกับมุมหกเป็นมุมแย้งกันและมุมสี่กับมุมห้าเป็นมุมแย้งกันจ้า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรกันล่ะครับว่า มุมไหนเป็นมุมแย้งกันบ้าง เมื่อเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดผ่านเส้นขนานกันคู่หนึ่งจะทำให้เกิดเป็นจุดตัดและเกิดมุมแย้งขึ้นสองคู่โดยที่มุมแย้งจะเป็นมุมที่อยู่เยื้องกันคนละข้างของเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่นั้น
เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างดีกว่านะ จากในภาพนี้ ส่วนของเส้นตรง เอช เค ตัดเส้นตรง อาร์ ที และเส้นตรง วาย บี ทำให้เกิดมุมแย้งสองคู่คือคู่ไหนบ้าง
มุมหนึ่งและมุมสี่เป็นมุมแย้งและมุมสองและมุมสามเป็นมุมแย้งใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วล่ะ แล้วโจ๊กรู้ไหมว่ามุมแย้งที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากันด้วยนะ โจ๊กลองวัดดูสิ
ได้ครับมุมหนึ่งมีขนาดแปดสิบองศามุมสี่มีขนาดแปดสิบองศาดังนั้นมุมหนึ่งและมุมสี่เป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันมุมสองมีขนาดหนึ่งร้อยองศามุมสามมีขนาดหนึ่งร้อยองศา ดังนั้นมุมสองและมุมสามเป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันโอ้โห มุมแย้งที่เกิดขึ้นมีขนาดเท่ากันจริงๆด้วย
ใช่แล้วล่ะ ไหนลองทำอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะ จากรูปนี้เส้นตรง พี คิว ขนานกับเส้นตรง อาร์ เอส เส้นตรง เอ็กซ์ วาย ตัดเส้นตรง พี คิว และเส้นตรง อาร์ เอส ทำให้เกิดมุมแย้งคู่ใดบ้าง
มุมหนึ่งและมุมสามเป็นมุมแย้งและมีขนาดเท่ากันมุมสองและมุมสี่เป็นมุมแย้งและมีขนาดเท่ากันถูกต้องไหมครับพี่
ถูกต้องหมดเลย เก่งมาก
อาหารมาแล้วค่ะ โอ้โห อาหารญี่ปุ่นน่ากินเชียวนะคะน้องๆ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เข้าใจเรื่องมุมแย้งกันหรือยังเอ่ย มุมแย้งคือมุมที่เกิดจากเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งซึ่งมุมแย้งที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากันค่ะ เอ๊ะนั่นโจ๊กกับพี่ชายกำลังจะกลับบ้านกันแล้วถ้าอย่างนั้นพวกเราก็คงต้องลากันบ้างแล้วล่ะค่ะ ครั้งหน้าพี่จะมีบทเรียนอะไรมาให้น้องๆได้เรียนกันอีก ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ